โอเคครับผมตอนนี้เราก็ไปเอาฮีเตอร์มาแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวฮีเตอร์ทำความร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะเป่าไปที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วก็ เรามาดูค่าตรงนี้ในการเปลี่ยนแปลงค่าก่อนนะครับก่อนที่จะไป test ระบบ auto กันนะครับตัวนี้เนี่ยค่ามันก็จะอยู่นะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ 30.4 นะครับผมส่วนความชื้นจะอยู่ที่ 43.1 นะครับถ้าเกิดเราใช้ฮีเตอร์ตัวนี้นะเป่าลงไปที่ตัว เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับที่เป็นบอร์ด Smart Control ที่มีเซ็นเซอร์ติดตัวนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถย้ายนะครับย้ายจุดออกไปติดตั้ง ข้างนอกได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเราจะติดยึดเอาไว้เพราะว่า บอร์ดตัวนี้นะครับลูกค้าจะไปติดในห้องเลยก็คือยึดกับผนังห้องเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการเอาไป wiring control เนี่ยเราสามารถ ใช้ชุดที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับแยกออกไปได้นะครับผมตัวนี้ที่เราเห็นตรงนี้นะผมก็จะมีเซ็นเซอร์ชุดนี้นะครับจับทั้งอุณหภูมิและความชื้นเนี่ยสามารถต่อสายแยกออกไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันดูนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยเราจะใช้ฮีเตอร์นะครับมาเป็นตัวสั่งเปิดปิด นะครับ อุณหภูมิ นะครับอุณหภูมิด้วย ฮีเตอร์เลยหรือว่าใช้ในกรณี auto เนี่ยถ้าเราตั้งเอาไว้แล้วเนี่ยมันจะทำงานให้เราเองอัตโนมัติแต่เราจะทดสอบกันก่อนเบื้องต้นว่าอุณหภูมิเนี่ยตรงนี้มันเปลี่ยนค่าหรือเปล่านะครับโดยเราจะใช้ฮีเตอร์นะครับผมเป่าเข้าไปที่ตรงนี้นะครับพอเป่าเข้าไปปุ๊บแล้วมาดูค่ากัน นี่นะผม ก็คือค่าเนี่ย นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม นะครับอุณหภูมิที่เราเป่าเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้ค่า อุณหภูมิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับสังเกตนะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นไปที่อยู่ที่ประมาณ33องศานะครับ ถ้าเราเป่าเพิ่มเข้าไปอีกนะครับตัวนี้เนี่ย เป่าความร้อนเข้าไป นะครับ แล้วเรามาดูค่าตรงนี้ นี่นะครับค่าจะขึ้นไปที่34 35นะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยความชื้นมันก็จะลดลง นะครับตรงกันข้ามเลยเราสังเกตนะครับตอนนี้ความร้อน สูงขึ้นไปถึง40องศาเลยนะครับผม นะครับค่าที่ โชว์มาแบบเรียลไทม์นะครับก็จะมาจากตัวเซ็นเซอร์ชุดนี้ที่มันจับได้ปุ๊บก็จะส่งสัญญาณผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็มาที่ตัวมือถือเรานะครับแบบเรียลไทม์เลยก็คือค่าจะไวมากนะครับตัวนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ย นะครับความชื้นมันก็จะลดลงอยู่ที่ประมาณ29นะครับส่วนอุณหภูมิเนี่ยมันร้อน มากก็จะอยู่ที่ประมาณ 40.8 นะครับ ซึ่งมันก็จะค่อยๆลงตามอุณหภูมิจริงนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จะค่อยปรับตัวลง นะครับ ในระหว่างเดียวกันตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปตั้ง ที่ตัวมือถือของเราเนี่ย ให้มันทำงาน นะครับตามอุณหภูมิที่เราเซตเอาไว้ มันก็จะสั่งให้พัดลมทำงานหรือ ถ้า ความชื้นมันต่ำแบบนี้ก็จะสั่งให้ปั๊มพ่นหมอกเราทำงาน นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอให้อุณหภูมิเนี่ยมันลดลงไป แล้วเดี๋ยวเราไปใช้ในโหมดของ auto นะครับด้านล่างตัวนี้จะมี manual กับ auto นะครับผม auto ก็คือการตั้งค่าแล้วก็รอนะครับรอให้ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจับได้มันก็ทำงานให้เราเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาทำการเปิดปิด อะไรพวกนี้นะผม เราไปอยู่ต่างจังหวัดหรือเรา พักผ่อนอยู่ต่างจังหวัด นะครับหรือเราตอนกลางคืนเราหลับพักผ่อนเนี่ย เราก็ไม่ต้องคอยมาเปิดปิด นะครับระบบ control ตัวนี้จะทำงานให้เราเองอัตโนมัติเลยตามอุณหภูมิที่เราเซตค่าเอาไว้ นะครับแล้วก็สามารถ มอนิเตอร์ค่าได้ด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับอุณหภูมิก็เริ่มลดลงแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 38.4 องศานะครับผม ก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรารอให้อุณหภูมิมันลงมากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเซตค่ากันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ นะครับอุณหภูมิมันก็จะลงไปเหลืออยู่ที่ประมาณ 35.1 แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในโหมดของการตั้งค่าแบบ auto กันนะครับผม คือ auto เนี่ยนะครับก็จะมี โหมดอัตโนมัติให้เรากดมาเลือกมาที่โหมด auto นะครับผมมันก็จะเปลี่ยนหน้ามาทางด้าน หน้านี้นะครับผมแอปก็จะเปลี่ยนหน้ามาแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าค่าที่เราเซตเนี่ย จะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราปรับเอาไว้ก็คือถ้า อุณหภูมิเนี่ยมันสูงเกิน 40 ให้พัดลมทำงาน นะครับแล้วก็ถ้าต่ำลงมาถึง 35 ให้พัดลมหยุดการทำงานนะครับ ส่วนความชื้นนะครับถ้าความชื้น เกิน นะครับ 80% ขึ้นไปเนี่ยให้ปั๊มพ่นหมอกหยุดการทำงานแต่ถ้าสมมติว่าความชื้นเนี่ยมันลดลงต่ำ กว่า 70% เนี่ยก็จะสั่งให้ ปั๊มพ่นหมอกเราเริ่มทำงานนะครับ ถ้าเกิดเกิน 80 ให้หยุดนะครับถ้าต่ำกว่า 70 เนี่ย ก็จะเริ่มทำงาน มันจะตรงกันข้ามกับ ระบบพัดลมนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในโหมดของ auto แล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยว่าทำไม ตัวนี้นะครับผม ที่เป็นความชื้นเนี่ยมันถึงมีคำสั่งออกมาสั่งให้ปั๊มเราทำงานเลยนะครับเช่นหลอดตัวนี้ถ้าเกิดเราต่อกับปั๊มก็คือทำงานเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่านะผมที่เรามาดูกันตรงนี้ค่ามันอยู่ที่ 36.6% นั่นมันต่ำกว่า นะครับ70 อยู่แล้วนะครับพอมันความชื้นต่ำกว่า 70 เมื่อไหร่ นะครับมันก็จะสั่งให้ปั๊มพ่นหมอกเราทำงานนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แต่ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิของเราเนี่ยมันยังไม่สั่งให้ พัดลมทำงานเพราะว่า อุณหภูมิของเรานะครับเราตั้งไว้สูงสุดที่40ถ้าเกิดเกิน40ปุ๊บพัดลมจะเริ่มทำงานและถ้าเกิดต่ำกว่า35พัดลมจะหยุดเพราะนั้นเนี่ยพัดลมตอนนี้จะยังไม่ทำงานนะครับตามที่เราเห็นหลอดตัวนี้จะยังไม่ติด แต่เดี๋ยวเราลองเอาฮีตเตอร์มาเป่าดูนะครับผม ก็คือเป่าไปที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เลย ครับแล้วก็สังเกตกัน ครับ เมื่อเราเป่าไปที่ตรงนี้เนี่ยแล้วเรามาสังเกตค่าตรงนี้นะครับผมค่าที่ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้อยู่ที่38นะครับ40แล้วนะครับผม40ปุ๊บเปิดพัดลมให้เราเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่42นะครับพอ44ตัวนี้เนี่ยมันเกิน40ปุ๊บพัดลมเราทำงานระบายความร้อนออกจากโรงเรือนให้เรา นะครับ เมื่อมันระบายความร้อนไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงไป ถ้ามันต่ำกว่า35หรือค่าที่เรา set point เอาไว้เนี่ย มันก็จะสั่งให้พัดลมเราหยุดการทำงาน นะครับ หลักการจะเป็นประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะครับผมส่วนการตั้งค่าเนี่ยเราสามารถเข้าไปเซตค่าด้านล่างตรงนี้นะครับติ๊กเข้าไปปุ๊บก็จะมีค่าให้เราเข้าไปเซต ตัวนี้ก็คือการควบคุมอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิมากกว่า40เนี่ยให้มันเปิด นะครับส่วน อุณหภูมิถ้าน้อยกว่า35ให้พัดลมปิดตัวลง นะครับ แบบนี้ เราสามารถติ๊กจะใช้งานก็ได้ไม่ใช้งานก็ได้นะครับเมื่อเรา เซตค่าเสร็จปุ๊บเราก็กดบันทึกด้านล่างตัวนี้ไปนะครับผม หรือออกไปที่หน้าหลักตัวนี้เนี่ย นะครับมันก็จะบันทึกค่าให้เราอยู่ตรงนี้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมส่วนความชื้นก็เหมือนกันนะครับเราติ๊กเข้าไปเนี่ยเราสามารถไปตั้งค่าความชื้นก็คือ เมื่อความชื้นเนี่ยมากกว่า 80 ปั๊มพ่นหมอกจะปิดตัวลง นะครับส่วนถ้าความชื้นเนี่ยน้อยกว่า 70 นะครับ ตัวปั๊มพ่นหมอกเราจะเปิดการทำงานขึ้นมา แบบนี้นะครับผม อันนี้คือเหมาะในการเอาไปใช้กับพวกโรงเรือนเพาะชำ นะครับหรือโรงเรือนเพาะเห็ดต่างๆเนี่ยที่เราต้องการให้มีความชื้นอยู่ในโรงเรือน ในปริมาณที่เราต้องการเราก็สามารถใช้ระบบนี้ได้เลย เราจะเห็นว่ามันเปิดคู่กันเลยนะครับผมทั้งระบายความร้อนแล้วก็ความชื้นพ่นเข้ามาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวรอนะผมรอให้อุณหภูมิเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับพอมันลดลงไปต่ำกว่า35ตัวพัดลมนะครับของเราก็จะปิดตัวลง นะครับ แล้วเดี๋ยวความชื้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเทสความชื้นกันว่าถ้าความชื้นเนี่ยมันสูงเกิน80เมื่อไหร่เนี่ย ปั๊มเราจะหยุดจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตอนนี้เนี่ยเรารอนะครับรอให้อุณหภูมิตัวนี้มันลดลงไปต่ำกว่า35นะครับ ตามค่าที่เราเซตเอาไว้เลยนะครับผม ข้อดีก็คือเราสามารถ real time ก็คือดู อุณหภูมิจริงได้ด้วย แล้วยังสามารถ control ควบคุมระบบอุปกรณ์ของเราได้ด้วยนะครับ เราอยากจะปิด อยากจะเปิด อยากจะ manual เองอะไรพวกนี้เราทำได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ย ลูกค้านะครับเอาไปใช้กับพวกโรง เพาะกัญชานะครับผมก็คือ สามารถเอาไป ควบคุมอุณหภูมิเนี่ยในโรงเรือนได้ ไม่ให้มันร้อนเกิน นะครับ แล้วก็ต้องการให้มีความชุ่มชื้นในโรงเรือนก็ใช้ระบบเป็นการพ่นหมอกตัวนี้เข้าไป นะครับ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือ แนะนำนะครับในเรื่องของการเอาไปใช้งานเกี่ยวกับโรงเรือนต่างๆ แล้วก็เอาไปใช้เกี่ยวกับการเพาะ นะครับ หรือฟักไข่หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะผม สามารถใช้ได้นะครับ จะเป็นการเอาไป ฟักไข่ไก่หรืออะไรพวกนี้เนี่ยหรือจะเอาไป control พวก โรงอบสมุนไพรนะครับอบยาต่างๆเนี่ย นะครับที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับอยากจะรู้อุณหภูมิภายในโรงเรือน ต้องการเช็คความชื้น ต้องการควบคุมพัดลมดูดความชื้นออกไป หรือดูดความร้อนออกไปใช้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องไปใช้ร่วมกับตู้ control นะครับผมตัวนี้จะเป็นบอร์ดเฉพาะบอร์ด control ที่เรา จะเอาคำสั่งตัวนี้เนี่ย ไปยิงเข้ากับ ตัวตู้ control อีกทีหนึ่งเช่นถ้าเกิดพัดลมลูกค้าเนี่ยมีขนาดใหญ่เนี่ย เขาจำเป็นจะต้องใช้ตู้ control นะครับมาคุมโดยใช้คำสั่งจากตัวบอร์ด smart ตัวนี้นะวิ่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับใกล้แล้วนะผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 35.2 นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า 35 เลยเนี่ย นะครับพัดลมเราจะปิดตัวลง แอบนะครับ ตอนนี้พัดลม ปิดตัวเองลงแล้วนะผมตอนนี้อยู่ที่ 34.8 นะครับ พัดลมเราปิดตัวเองลงแล้วนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของความชื้นกันบ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยปั๊มเรายังทำงานอยู่สมมตินะครับ ค่าก็ยังอยู่ที่ 30 เพราะว่ามันยังไม่ ถึง 80 นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ดูค่าตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการ test ความชื้นเนี่ย เราจะใช้ปากของเราเนี่ยเป่าเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ความชื้นจะมีนะผม แล้วก็มาดูค่าตรงนี้ที่มันเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราเป่าเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับ ค่าความชื้นมันจะเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับผม อยู่ที่ 80 นะครับ เดี๋ยวพอมัน จับค่าได้ปุ๊บว่ามันเกิน 80 ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะสั่งให้ นะครับ ตัวปั๊มเรา ปิดตัวเองลงนะครับผม นะครับผม ตอนนี้เนี่ยค่านะครับที่มันได้ก็คือ 92% ความชื้น มันก็จะสั่งให้ ปั๊มเราปิด แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใน เนื่องจากความชื้นมันลดลงเร็วนะผมก็คือ มันก็จะสั่งให้ปั๊มเราเนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ การ test แบบนี้ก็คือเป็นการ test แบบชั่วคราวนะครับแต่จริงๆแล้วความชื้นเนี่ย มันจะอยู่ในอากาศ นะครับมันจะไม่ลดลงเร็วขนาดนี้นะครับผมทีนี้เนี่ย มันมีความร้อนสะสมอยู่ที่เราเป่าฮีเตอร์ไปแล้วเราก็ เราใช้ปากเราเนี่ยเป่าให้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ เราจะสังเกตนะครับ ค่าความชื้นนะครับผม มันจะเพิ่มขึ้นนะครับพอเพิ่มขึ้นถึง80ปุ๊บ มันจะปิดเลย เมื่อเปิดเมื่อความชื้นต่ำกว่า70สังเกตเห็นนะครับผมพอมันต่ำกว่า70ก็จะสั่งให้พ่นหมอกอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ การใช้งาน ไม่ยากนะผมการเซตค่าหรืออะไรพวกนี้ใช้งานง่ายมาก นะเปิดมือถือเข้ามาปุ๊บก็เข้าแอปปุ๊บก็คือดูได้เลยนะครับ control ได้เลย นะครับ มันจะทำงานให้เราเองอัตโนมัติ นะครับทั้งอุณหภูมิและความชื้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอุณหภูมิกันอีกทีหนึ่ง ครับเราฮีเตอร์เป่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยมาสังเกตนะครับอุณหภูมิเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผม35นะครับ36 38นะครับผม39 40พอเกิน40ปุ๊บเปิดไฟ ไฟตัวนี้เปิดปุ๊บพัดลมเปิดนะครับระบายความร้อนทันที เมื่ออุณหภูมิ มันสูง นะครับ แบบนี้ ค่าพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเซตได้ตามความต้องการของเรานะผมเบื้องต้นเลยเนี่ย เราก็ เราต้องการเซตอุณหภูมิหรืออะไรวันนี้เราก็ติ๊กเข้าไปนะครับเราก็สามารถปรับเพิ่มปรับลดได้อันนี้40เราต้องการให้ พัดลมมันทำงานเร็วขึ้นเราก็ ลดลงมาอยู่ที่38หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเราต้องการให้อุณหภูมิใน โรงเรือนของเราไม่เกินเท่าไหร่เราก็เซตค่าได้นะครับตัวนี้ก็เซตอยู่ที่38นะครับ38ให้เปิด นะครับมันก็จะสั่งเปิดแบบนี้ นะครับกดบันทึกไปนะครับผมแล้วก็ไปดูค่าเดิมแบบนี้นะครับที่เราเซตค่าจะถูกเปลี่ยนไปนะครับอยู่ที่38ทำงาน แล้วก็หยุดการทำงานที่35แบบนี้นะครับผม เซตค่าได้หมดเลยนะครับ ในการควบคุมตัวนี้แล้วก็ ข้อดีของมันนะครับอย่างที่บอกไปเรา จะ manual เองก็ได้นะครับเราเห็นว่าอยากจะ control เองเราเปลี่ยนมาเป็น manual เลยนะครับเราอยากจะเปิดปิดเอง นะครับได้หมดเลยนะครับผม นะครับ เปิดปิดเองตั้งเวลาอะไรก็ได้นะครับทำเองได้หมดเลยนะครับควบคุมเองได้หมด อันนี้คือข้อดีของระบบที่เราออกแบบมาให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับก็สุดท้ายนี้นะผม สามารถนะครับสอบถามมาได้หรือจะสั่งประกอบตู้เป็นตู้ control ที่ใช้ในการคุมพัดลมด้วยแล้วก็ปั๊มด้วย อาจจะมีพัดลมนะครับขนาด50นิ้ว3ตัว4ตัวอะไรพวกนี้แล้วใช้บอร์ดตัวนี้ไปยิงคำสั่งตู้ control อีกทีหนึ่งเพื่อให้ พัดลมทำงานอะไรพวกนี้ก็ได้หรือจะมีปั๊มน้ำขนาด1แรงม้าหรือ2แรงม้า นะครับก็จะ ประกอบตู้นะครับถ้าเกิดแล้วลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นแบบครบเซตเลยก็จะมีชุดนี้นะครับอยู่ในตู้ด้วยแล้วก็ จะมีชุด control ทั้งปั๊มน้ำแล้วก็พัดลมเนี่ยนะครับอยู่ในตู้ด้วยนะครับ จะใช้คำสั่งตัวนี้ไปยิงคำสั่งเปิดพัดลมแล้วก็ปั๊มน้ำให้ลูกค้านะครับแบบครบเซตเลยนะครับพร้อมใช้งานลูกค้ายกไปก็ติดตั้งใช้งานได้เลยกับโรงเรือนนะครับ ของลูกค้าได้เลยนะครับโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ นะครับฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาลงเนี่ยถ้าไม่อยากพลาดนะครับให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะผมโอเคครับสวัสดีครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.